สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาววันเสาร์ ความรักชาววันเสาร์นะคะ ครึ่งสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคม นะคะ ความรักชาว วันเสาร์นะ ครึ่งเดือนหลังนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ กรกฎาคมนะคะ สัปดาห์สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้าง ความรักวันเสาร์นะคะ มีไพ่8ไม้เท้าค่ะ 2ดาบ เดอะสตาร์ เด็กถือถ้วย 10ไม้เท้า 4เหรียญ 1เหรียญ 1เหรียญ 7ถ้วยค่ะ ตอนนี้แล้วก็9ถ้วย Strength ค่ะ ไอ Strength พลังงาน ท่านที่เกิดวันเสาร์ ขออีกหนึ่งใบ ว้าว นะคะ ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของความสำเร็จ ท่านที่เกิดวันเสาร์มีไพ่8ไม้เท้าเป็นไพ่เมลัก ไพ่8ไม้เท้าเป็นไพ่เมลักนะคะ เรื่องความรักของคุณนะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ครึ่งเดือนหลัง ขออนุญาตปรับเสียง ครึ่งเดือนหลังนะคะ ครึ่งเดือนหลังของกรกฎาคม 8 ไม้เท้า คุณนะ สถานะแค่คนคุย คนคบกันอยู่ หรือว่าคนกำลังคุยกันนานแล้วนะคะ ความสัมพันธ์คุณเป็นอย่างไรบ้าง นะ ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมมีไพ่8ไม้เท้า เป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ดีหรือยาวนานนะคะ ยาวนาน คบกันมานาน คุยกันมานานแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ชัดเจนสักที นะคะ ยังไม่ชัดเจน 2ดาบ 2ดาบไม่ชัดเจนเสียทีนะ แต่ข้างในก็รู้สึก ร้อนๆหนาวๆเหมือนกัน หรือบางคนกำลังคบคุยกันรู้จักกันมาแล้ว อาจจะมาจากเพื่อนร่วมงาน อาจจะมาจากเพื่อน นะคะ หรือรู้จักกันมานานนั่นแหละ ไพ่ 8ถ้วยเนี่ยความรู้สึกของ คนวันเสาร์เนี่ยเหมือนกับคุณมีความสุขนะที่ได้คบกับเขาคนนั้น นะคะหรือกำลังคุยกันอยู่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกที่ดีกับเขาเลยล่ะ ไพ่เดอะสตาร์คุณก็พยายามนะคะพยายามแรงบันดาลใจสู้ฟันฝ่าจับมือด้วยกันมาก็คุยกันศึกษาใจกันมาแต่เอ๊ะทำไมไม่ชัดเจนดูสถานการณ์แล้วเป็นไพ่สองดาบ นะคะ ก็ยังไม่ชัดเจน1เหรียญนะ1เหรียญแต่บางท่านอาจจะชัดเจนไปแล้วก็ได้นะความรักวันเสาร์อาจจะลงตัวไปแล้วก็ได้นะคะวีคหลังนี้นะ The Star คุณมีความพยายาม Page of Pentacles นะ1เหรียญนะคะความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแน่นอนความสัมพันธ์ที่กำลังคบคุยอยู่ยังไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนแน่นอน เสาร์มีความรู้สึกมีความหวัง ถึงแม้ภายในใจนะมีสี่ดาบมีขออภัยค่ะสี่เหรียญภายในใจไม่กล้าบอก แอบชอบเขาหรือคบกันมานาน เห็นกันมานานแต่ไม่บอกเขาหรือเปล่าว่าเราชอบเขา นะคะวันเสาร์ คุณชอบเขาแต่คุณอาจจะเก็บความในใจไว้หรือเปล่า นะสองดาบเนี่ย ไม่กล้าบอกเขาเก็บกลัวผิดหวังหรือเปล่านะคะสำหรับ ท่านที่เกิดวันเสาร์จริงๆแล้วถ้าคุณบอกไปอ่ะนะก็มีเกณฑ์ว่า มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะสำหรับคนโสดด้วยนะคะคนโสดที่แอบดูแอบส่องใครคนนั้นอยู่ของคุณนะตอนนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะ เป็นไปได้นะถ้าให้เขาได้รับรู้บ้างก็ดีนะ นะคะ ว่าเรา มีความรู้สึกที่ดีหรือว่าอาจจะเป็นสถานะเพื่อน สถานะเพื่อนร่วมงาน นะคะหรือเรามีความพึงพอใจความรู้สึกที่ดีกับเขา นะคะเด็กถือถ้วยแล้วก็ไพ่8ถ้วยเห็นไหมโผคุณรู้สึกว่าคุณชอบแต่คุณลังเลคุณไม่กล้าบอกเขา สถานะแค่คนคุยก็เหมือนกันคุยกันไปคุยกันมาก็กลัวความผิดหวัง เขาชอบเราจริงหรือเปล่าเขาไม่เอ่ยเราจะบอกไปแล้วเขาจะเหมือนเดิมไหม ความรู้สึกของเสามีกล้ากล้ากลัวแต่รู้สึกชอบนะคะรู้สึกที่ดี ไพ่สเตนเป็นไพ่เป้าหมายแหละเนาะ ไพ่สเตนเขาอาจจะหรือเรานะคะเราอาจจะกำลังคบคุยกันหรือคนที่คุณกำลังคบอยู่คนนั้นเขาค่อนข้างเก่ง เขาค่อนข้างเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองทำไมบางครั้งคุณก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกหวั่นๆเหมือนกันนะคะที่จะไปบอกเขาหรือว่ากลัวเขาไม่สนใจหรือเปล่านะโทนวันเสาร์นะคะ ไพ่สรุป ไพ่สรุปมาเลยคืนนี้ แม่หมอ <laughs> ไพ่สรุปก็คือ The Hermit นะคะ Hermit คุณพยายามใจเย็นกับความสัมพันธ์นี้มานาน แน่นอน8ไม้เท้า คบกันมานาน เห็นกันมานาน รู้จักกันมานาน แต่ไม่กล้าบอกเขาแอบชอบเขาอยู่หรือเปล่า หรือคบคุยกันมานาน แต่ไม่ชัดเจนสักทีนะคะ อัศวินไม้เท้าเนาะ เป็นอัศวิน นะ จริงๆแล้วคุณมีความกระตือรือร้น คุณมีความรู้สึกที่ดีกับเขามากๆเลย อยากสร้างความรักความสัมพันธ์ อยากจะมีครอบครัวกับเขาด้วย อยากลงตัวด้วย อยากให้ความรักของเขาของคุณนั้นสำเร็จ มีไหมเสาที่อยู่ในใจตอนนี้นะคะ คุณกำลังแอบดูแอบส่อง แอบชอบใครอยู่ หรืออยากจะบอกรักเขา ไม่กล้าบอก กลัวผิดหวัง ทุกอย่างเกิดความลังเลเกิดขึ้นในหัวใจ หรือเขาเป็นคนที่แตกต่างกับเราหรือเปล่า เขาเป็นคนที่ดูน่ารัก เขาเป็นคนที่เรารู้สึกว่า ไม่กล้าบอกไป กลัวผิดหวัง แต่ก็ยังเก็บความรู้สึกไว้อยู่นึง ในใจก็ยังมีความพยายามที่สักวันหนึ่งเขาอาจจะเห็นค่าเรา หรือดูกับเขาไปก่อน ดูใจกันไปก่อน ยังไม่ชัดเจน หรือเขาค่อนข้างแข็งๆ ดูใจยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทิศทางของคนเสา เป็นไปในทางที่ดีนะ เพราะว่ามีไพ่1เหรียญนะคะ1เหรียญนี่นะคะ โอกาสดีๆกำลังอยู่ในมือของคุณนะคะ ก็ใจเย็นๆ แล้วก็ ทบทวนดีๆนะ ไหนๆก็ชอบเขาแล้ว หรือว่ารู้สึกดีกับเขาก็บอกเขาก็ได้ เขาจะได้รู้ไปเลยว่าเขา คิดอย่างไรกับเรานะคะ แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นไปในทางที่ดีแน่นอน คราวนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์เราไปดูต่อละกันนะ เขาคิดอย่างไรกับเราคะ ชุดที่2ค่ะ เขาคิดอย่างไรกับเรา เราคิดอย่างไรกับเขา ไพ่ช่วยแนะนำช่วยเปิดทางให้กับ ชาววันเสาร์ที่กำลังมีความรู้สึก หลงรักนะคะ หรือว่ามีความรักเนาะกับใครสักคนแต่ไม่กล้าบอก หรือว่าแอบดูแอบส่องเขามานาน หรือคบกันมานานแล้วบางท่านอาจจะเขาคบกับเรานานแล้วล่ะ นะคะ แต่ว่าไม่ชัดเจนก็ได้ เขาคิดอย่างไรกับเรา แม่หมอแบ่งไพ่เป็น2ช่วง ด้านล่างเป็น ท่านที่เกิดวันเสาร์ความรักความรู้สึกของคุณกับเขาคนนั้นนะคะในใจของคุณนั้นเขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไร เราคิดอย่างไรเขาคิดอย่างไรเรามาดูหัวใจของเราก่อนนะคะหัวใจของเรามี5ไม้เท้ามีไพ่เฮอร์มิต5ไม้เท้ามีไพ่เฮอร์มิตความสับสน คุณกำลังพยายาม ทบทวนกำลังใจเย็น ทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ไพ่8ถ้วยไพ่6ดาบ มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่าง คลื่นใต้น้ำนี่แหละนะ <laughs> ความลังเล6ดาบ นะคะ ความลังเลและ มันเหมือน มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างเกิดความขัดแย้ง ที่ถูกซับซ้อนอยู่ในนี้ มันมีความขัดแย้ง ที่ซับซ้อนอยู่ใน ความรู้สึกของเรา บางท่านนะ ความรักของคุณอาจจะมาจากตอนแรกอาจจะ ไม่ลงรอยกัน แล้วเกิดมาหลงรักกันทีหลังก็ได้นะเนี่ยชาวเสาร์นะคะ หรือเจอปัญหาอุปสรรคมาด้วยกันแล้วมารักกันทีหลังก็ได้นะ เหมือนไม่ได้ปิ๊งปิ๊งกันตั้งแต่แรกก็ได้นะ <laughs> ทะเลาะกันมาก่อนก็ได้นะคะ ไพ่7เหรียญและก็ไพ่10เหรียญมาตอนท้ายรู้สึกว่า มีความรู้สึก นะรอเวลารู้สึกมีความสุขอะรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้ มันมาดีตอนท้ายอะหรือว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้จักกันมานานแล้วอาจจะเป็นแค่คนรู้จักหรือเปล่า นะคะอาจจะ เคยรู้จักกันมาแล้ว อาจจะ หรือคุยกันมานานหรือเกิดจากมันไม่ได้ปิ๊งปังมาตั้งแต่แรกหรือเปล่า บางคู่อาจจะเป็นศัตรูกันมาด้วยซ้ำ หรือมีปัญหาระหองแหงกันมาหรือเกิดความสับสนอะไรหลายอย่างในใจของเราเนี่ยก่อนที่จะเจอเขาคนเนี้ย เขารู้สึกอย่างไรกับเรา หรือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นตัวเองสูง5ไม้5ดาบ5ดาบ5 8ถ้วยซึ่ง เหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันเลยคุณสองคนอาจจะ มีความรู้สึกที่ต่างคนต่าง อาจจะไม่ลงรอยกันมาหรือว่าทะเลาะกันมาก็ได้นะคะ ไพ่เอ็มเพรสแล้วก็ไพ่แปดดาบ ล้อมตัวเขาไปหมดเลย คนที่คุณกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้ ก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นตัวเองและก็เป็นคนที่ คนโดดเด่นอะนะคะมีหน้าที่การงานเยอะแยะไปหมดหรือว่า คุณเห็นเขา คุณอาจจะไปชอบคนที่เขา popular ก็ได้นะ มันมีแต่ความวุ่นวายอะไรเงี้ย หรืองานเยอะบ้างานอย่างเงี้ยค่ะ10 เหรียญมาอีกแล้ว นะคะ10 เหรียญแล้วก็5 เหรียญ10 เหรียญ5 เหรียญไพ่พลังงานของดาวเสาร์ ดาวเสาร์ใจเย็นนะคะใจเย็น ในการคบหามากๆเลยกับปัญหามากมาย เจอปัญหาอุปสรรคกว่าที่จะเจอกว่าที่จะศึกษาใจกันอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันด้วยซ้ำหรืออดีตเนี่ยเคยรู้จักกันมาก่อน สำหรับเขาเขาค่อนข้างเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ โดดเด่นมากๆเหมือนกันนะคะ แต่ต่างคนต่างมีความรู้สึกมีอะไรบางอย่างซ่อนเร้น ดังนั้นคนที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะกำลังคบคุยอยู่ก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างอาจจะมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ บางครั้งอาจจะไม่มีเวลาให้กัน ทำให้เวลาของคุณทำให้คบกันมานานแต่ก็ยังไม่ชัดเจนสักทีแต่ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะ เสาร์ที่บางท่านกำลังคบคุยเนี่ยบางท่านอาจจะ รู้จักกันในที่ทำงานก็ได้ความวุ่นวายก็ได้มาแบบ เกิดความวุ่นวายการทำงานร่วมกันเป็นลูกค้าก็ได้ นะคะมันเหมือนกับบางทีเราอาจจะมีรู้สึกปิ๊งปังเขาอยู่ในใจแต่ก็ไม่กล้าบอกเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนรักกันก็ได้นะ ใกล้ๆเลยก็ได้นะ Wheel of Fortune โชคชะตาแล้วกันนะเขาค่อนข้างจะ มุ่งมั่นใน ดาบล้อมตัวเขาเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่เขาต้องรับผิดชอบต้องดูแล นะคะ มีหลายอย่างต้องฟันฝ่าแน่นอนเลยบางครั้งเขาอาจจะไม่มีเวลาให้เราหรือดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของเขาครอบครัวของเขา รวมถึงภาระหลายอย่างหน้าที่การงานของเขาก็ได้แต่คุณก็รู้สึกชอบเขาเหมือนกันตอนนี้เนาะ นี่คุณมี8ไม้เท้า คุณคิดสารพัดว่าเขาจะเป็นอย่างไรจริงใจของคุณเนี่ยคุณก็รอเวลาว่าเมื่อไหร่เราจะลงตัวหรือรอเวลาเขาก็ได้นะสำหรับสาวบางคนยังรอเขาคนนั้นที่กำลังวุ่นวายกับหน้าที่การงานกับการทำงานของไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย นะคะไม่มีเวลาให้เราเลยหรือว่าคบกันมานานแล้วก็ยังไม่ยอมที่จะชัดเจนสักทีหรือว่ายังไม่ลงตัวสักทีก็ได้นะคะบางท่านอาจจะลง อาจจะต้องการข่าวดีเนาะเขาก็วุ่นวายเรื่องงาน ไม่ลงตัวสักทีดังนั้นขอไพ่ แนะนำค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะจะสานต่อหรือว่าจะเป็นไปในลักษณะรูปแบบไหน ขอไพ่แนะนำด้วยนะคะขอไพ่แนะนำค่ะ Strength นะ Strength 10 ดาบ ราชาดาบ ราชาไม้เท้า สามไม้เท้า ราชินีไม้เท้า ไพ่ตัวบุคคลเยอะ อัศวินไม้เท้า มีแต่ไม้เท้าเนี่ยทั้งดาบทั้งไม้เท้า ต่างคนต่างเก่ง คนวันเสาร์อาจจะคบกับคนที่ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นหรือว่าเป็นคนที่กระฉับกระเฉงว่องไวเป็นคนที่มองการไกลแบบว่ามุ่งมั่นในการสร้างฐานะสร้าง อนาคตของตัวเองอะนะคะ คนเสาร์ สามเหรียญนี่แหละคบคุยกัน สี่ดาบหรือเป็นเพื่อนร่วมงานเลยนะคะเนี่ย รู้จักกันในที่การทำงานหรือว่าเป็นลูกค้าหรือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเสาร์อาจจะมีเรื่องความรักแทรกซ้อนเข้ามาจาก คนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้านะคะ เดวิล นะคุณมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่ว่า เนี่ย ช่วงนี้นะต่างคนและอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ ท่านที่เกิดวันเสาร์ที่กำลังมีปัญหากันก็แล้วแต่นะ คุณต่างคนต่างอาจจะเชื่อมั่นตัวเองสูง บางครั้งการทำงาน นะคะต่างคนต่างอาจจะมีความโดดเด่นซึ่งกันและกันเสาร์ก็เก่งนะคะเขาคนนั้นของคุณก็เป็นคนค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นตัวเองสูงบางครั้งความเข้าใจ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับความรัก ของคนวันเสาร์ ไพ่เดวิลเนี่ยสามารถจะทำให้เกิดปัญหาได้ทันทีทันใด โดยที่ไม่คาดฝัน นะต่างคนต่างมีไม้เท้าเป็นของตัวเอง <laughs> มีเหตุผลเป็นของตัวเองดังนั้นการประนีประนอมเนี่ยต้องยอมแล้วล่ะต่างคนต่างยอมต่างคนต่างหันหน้ามาคุยกันเนี่ยนี่คือการแก้ปัญหาของท่านที่เกิดวันเสาร์ ส่วนท่านที่กำลังคิด จะจีบใครสำหรับคนโสดหรือว่าคนกำลังคบคุยกันอยู่ตอนนี้นะคะ แน่นอนมันเหมือนกับคุณต้องแมทกันต้องเหมือนกับ เข้าใจกันอะเป็นสิ่งสำคัญไม่ได้มาจากความรัก ไม่ได้มาจากความรักที่แบบเจอกันปิ๊งปัง แต่ได้มาจากการช่วยเหลือเห็นอกเห็นใจกันก็เป็นสิ่งสำคัญในหน้าไพ่นี้ นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ที่กำลัง ดูใจเขาอยู่หรือกำลังคิดอะไรหลายอย่างที่คุณกำลังต้องการหาคำตอบให้ตัวเองถ้าความรักของคุณยังไม่ลงตัว ที่สำคัญคือต่างคนต่างมีเหตุผลแต่ที่สำคัญแล้วเหตุผลแต่ละคนนั้น ลงตัวหรือเปล่าเข้าใจกันหรือเปล่าแล้วเราจะจับมือกันเดินต่อไปได้หรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวเสาร์ในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับท่านที่มีปัญหานะก็ขอให้ท่าน หันหน้ามาคุยกันปรับความเข้าใจความรักของคุณไปต่อได้แน่นอนต่างคนก็ต่างรักกันอยู่แหละไม่มีปัญหาสำหรับท่านที่มีปัญหานะคะก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าคุณต้องหันหน้ามาคุยกันแต่ถ้าต่างคนต่าง ไม่มีใครดูหน้าไพ่ไม่มีการใช้อารมณ์แต่มันเหมือนกับใช้เหตุผล และบางท่านที่กำลัง มีความรักตอนนี้ก็อาจจะมาจากคนรอบข้างหรือว่าคนรู้จักกันมานาน ที่คอยช่วยเหลือกันก็ได้นะคะก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะการอ่านเป็นการอ่านทั่วไปเท่านั้นผ่านตรงก็เอาไว้เป็นแนวทางไม่ตรงก็เดินผ่านนะคะคุณสองคนมีบุญสัมพันธ์ต่อกันด้วยนะคะไพ่ The World ใต้สำรับ ขอให้ความรักความสุขจงมาเกิดกับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะสิ่งใดก็สมดังหวังนะคะเพราะหน้าไพ่คือ The World ใต้สำรับคือ The World นะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จตามหน้าไพ่ ที่ท่านที่ไพ่อวยพรนะคะเอาละค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจเนาะ ดูคลิปแม่หมอถึงช่วงเวลานี้สุดท้ายแล้วนะคะขอแม่หมอก็ขอไม่รบกวนเวลาท่านมากขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ